หัวข้อสุดท้ายแล้วเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์แต่คือเขาจะมีทริคนิดนึงว่าแบบ ถ้าทำแบบนี้จะเร็วกว่านะคะเดี๋ยวพี่ปั้นอ่านภาษาไทยให้ฟัง เขาบอกว่าเป็นการเขียนจำนวน ในรูปการคูณที่มีเลขยกกำลังซึ่งมีฐานเป็น10ฐาน10นะ และมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มในที่นี้ก็คือเต็มอะไรก็ได้ เพราะว่าจำนวนเต็มมี3แบบ เต็มบวกเต็มลบแล้วก็เต็มศูนย์นะคะเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์โดยมีรูปทั่วไปเป็นดังนี้ก็คือ a คูณ10ยกกำลัง n เมื่อ a อยู่ระหว่าง1ถึง10นะคะโดยมีเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ไว้ด้วย โอเคอ่ะ แปลไทยเป็นไทย หมายความว่า a คูณ10ยกกำลัง n นะคะ a ตัวนี้หนูต้องเป็นหลักหน่วยเท่านั้นค่ะหลักหน่วยนะคะพี่ปัญย้ำหลักหน่วย n จะเป็นอะไรก็ได้ติดลบติดบวกติดศูนย์ได้หมด ข้อ6 0.00081 หารด้วย90แปลงให้เป็นเลข เป็นจำนวนเป็นสัญกรณ์ก่อนพี่ปั้นแนะนำเพื่อความง่ายในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมัน พี่ปั้นเอาจุดทศนิยมตรงนี้นะคะถอยหลังลงมาเลยค่ะให้มันอยู่หลังเลข1ไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน้องก็ได้81มันถอยหลังมาทั้งหมด5รอบก็ลบ5นะคะ แล้วก็หารด้วย90แบบนี้ ค่ะพี่ปั้นเอาแม่9หารนะคะ9หาร90ได้10ค่ะ9หาร81ได้9เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้เป็น9คูณ10ยกกำลังลบ5หารด้วย10แบบนี้นะคะ10ยกกำลังลบ5ลบ1ค่ะน้องๆก็จะได้9คูณ10ยกกำลังลบ6นี่คือคำตอบนะคะและเป็นสัญกรณ์ด้วยนะคะ ข้อ7เนี่ย จุดสังเกตของมันคืออันนี้10ยกกำลัง5และ10ยกกำลัง4คือ หน่วยด้านหลังมันไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่า ตัวนี้ค่ะ น้องๆก็ปรับให้ เลขชี้กำลังเท่ากันนะคะ ปรับให้เป็นเลขชี้กำลังเท่ากันนะดูนะคะ ก็จะเป็น2คูณ10คูณ10ยกกำลัง4นะคะ วงเล็บด้านหลังไม่ต้องปรับนะคะเป็น5คูณ10ยกกำลัง4เหมือนเดิมนะคะ โดย10ยกกำลัง5ก็คือตัวนี้ค่ะ เห็นไหมพี่ปั้นแยกออกมาให้แล้วนะคะก็คือมี10ตัวหนึ่งแล้วก็10ยกกำลัง4ตัวหนึ่งนะคะ เอา2อะค่ะ คูณ10ซะ น้องๆก็จะได้เป็น20คูณ10ยกกำลัง4นะคะ ลบด้วย5คูณ10ยกกำลัง4แบบนี้ นะคะ เราเอา10กำลัง4อะค่ะ เอาตัวเหมือนกันออกมาไว้ด้านนอกนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปั้นก็จะได้ว่า 10 ยกกำลัง 4 ไว้ด้านนอกเลย วงเล็บแรกเราจะเหลือแค่ 20 วงเล็บหลังเหลือลบ5อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้น้องๆก็จะได้เป็น 10 ยกกำลัง 4 คูณด้วย 15 ว่าเป็นสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์หรือยัง ยัง เพราะว่าอันเนี้ย15 มันเป็นหลัก 10 เราต้องการหลักหน่วยนะคะ เราก็จะปรับอีกรอบนะคะ ก็จะเป็น 1.5 คูณ 10 แล้วก็คูณ 10 ยกกำลัง 4 แบบนี้นะ15 ตัวนี้นะ กระจายมาเป็นแบบนี้ได้ โอเคไหมคะ แล้วเราก็รวมกันค่ะนะคะ เราก็รวมกันก็จะเป็นเท่ากับ 1.5 คูณ 10 ยกกำลัง 5 แบบนี้เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ เนื้อหาเลขยกกำลังม.ต้นนะคะ ที่เราจะต้องเจอนะคะ มันจะไปหนักเอาตอนที่เราจะต้องแบบใช้เตรียมสอบนะคะติวข้อสอบ พี่ปั้นจะมีคลิปที่สำหรับติวสอบอีกรอบหนึ่งนะคะ ในนั้นก็จะมีตัวอย่างข้อสอบนะคะ พร้อมแสดงวิธีทำชี้แนะแนวทางแก้ไขว่าน้องควรจะเดินไปทางไหนมันถึงจะง่ายที่สุดและปลอดภัยที่สุดนะคะ ไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะ น้องๆสามารถตามไปดูกันได้นะคะ ว่าจะต้องใช้วิธีไหนบ้างนะคะ ในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้คะแนนได้ง่ายและผิดพลาดได้น้อยที่สุดนะคะ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะ ถ้ามีอะไรที่เป็นข้อสงสัยเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ว่าเราสงสัยแบบนี้นะ ช่วยตอบหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่ปั้นจะมาตอบให้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ เนื้อหาบทถัดไปเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย